อะไรกันครับเนี่ย
เป็นเครื่องดื่มโคคาโคล่า
อ่ะ
ที่ไม่มีขายในบ้านเราแน่นอน
ครับเพราะว่ามันผลิตที่กัมพูชา
เรา ก็คือในระหว่างที่เราเดินเล่นอยู่ในกัมพูชาอยู่ที่เมืองหลวงพนมเปญ
ครับ ครับ
เราก็เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็ตาดี
ใช่จริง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 ๆจะตาเราอาจจะต้องจะจ้องอะไรที่มันแปลกๆที่
อะไรที่แปลกๆที่ไม่มีในบ้านเรา
ประเทศไทยไม่มี
แล้วเราอยากจะรีวิว
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มอัดลม
ครับ
ที่เป็นรสของคนกัมพูชาแท้ๆเลย
ที่นี่ ไอซ์โคล่าครับ
ไปติดตามกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กลับมาพบกับช่องของ
อาจารย์เกษม
กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราก็ยังคงเดินเล่นอยู่ในกัมพูชา
พนมเปญ
แล้วก็วันนี้เราก็ได้ไปพบกับเครื่องดื่ม ต้องบอกว่าบ้านเราไม่มีจำหน่ายแน่ๆอยู่แล้ว
แน่นอน แน่นอนคือถ้าเกิดบ้านเราเอาเข้าไปจำหน่ายเนี่ยมันจะมีภาษากัมพูชาอย่างเงี้ย
<laughs>
มันก็จะดูแปลกๆเด้อ
จริงๆน่าจะเอามาผลิตบ้านเราบ้างนะ
อ่า
นี่นะฮะก็คือจะเป็นภาษากัมพูชาเห็นไหมครับคุณผู้ชม
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นอีกก็คือ อันนี้แน่นอนเลยว่าฝาเปิดนี่เป็นแบบ peel off อ่ะ
โบราณโบราณ
ก็คือคุณผู้ชมจะต้องดึงฝาแล้วฉีกฝาออกไปเลย
ดึง ครับ อ่ะภาษาอังกฤษก็มีนี่ยี่ห้อ
Ice Cola
อ่า
Ice Cola ผมไปดูใน แฟนเพจของ
ครับ
Ice Cola ของกัมพูชาแล้วเขามีแต่เป็นภาษากัมพูชา
ครับ ครับ
เราเลยต้อง translate
เข้า translate
แปลออกมาเขาบอกว่าเป็น น้ำอัดลมที่จะ ช่วยเพิ่มความอยากอาหาร
เฮ้ย
ดับกระหายและเพิ่มความแข็งแกร่งให้สมองของเรา
เฮ้ย เอาแข็งแกร่งสมอง
ในการทำงานประจำวันให้สำเร็จ
อ่า
ผมเข้าใจว่าอย่างนี้ก็คือเหมือนกับมันจะเข้ากับรสของอาหารนะเวลาที่
ครับ
สมมุติว่ากินอาหารแซ่บๆเราก็อยากจะ
อืม
ซดเครื่องดื่มที่มันซ่าๆ
ครับ
ก็อันนี้เลยนะครับไอซ์โคล่าเขาบอกว่ามันจะเพิ่มความอยากอาหาร
ครับ
มันจะดับกระหาย
อืม
แล้วมันก็เพิ่มก็คือเหมือนกับทำให้สมองเรากระปรี้กระเปร่า
สมองแล่นสมองแล่นมันมีกี่รสอาจารย์
ทำ จริงๆเขาบอกมันมีรสส้มมันมีรส โคล่าแล้วก็เหมือนจะมีรสผลไม้
ครับ อ๋อแต่วันนี้เอาเรารสโคล่ามา
เราเอารสโคล่าก็คือรสที่เป็น
ครับ
รสดั้งเดิมของเขาแล้วก็น่าจะเป็นรสที่เป็นกลางๆที่สุด
ครับ
ทีนี้ผมชอบก๊อปปี้เขาจังเลยเขาบอกว่าได้รับการทดสอบความปลอดภัยและคุณภาพอย่างเข้มงวด
อ่ะ
ในเรื่องของความหวานแล้วก็ในเรื่องของก๊าซคาร์บอเนตก็คือในเรื่องของกรดคาร์บอนิกกรดก๊าซคาร์บอเนตอะไรต่างๆก๊าซเนี่ยแหละ
ครับ
ก็ จะรวมกันในระดับที่เหมาะสมทำให้รสชาติอร่อยสำหรับลูกค้าทุกคน ก็จะมีไอซ์โคล่าไอซ์ citrus แล้วก็ไอซ์ citrus เป็นรสผลไม้
อืม
อ่อนเยาว์ที่สนุกสนาน
ครับ
เหมาะสำหรับทุกโปรแกรมผมว่าน่าจะทำให้enjoy สนุกสนานสดชื่นอย่างนั้นน่ะ
คือทำกิจกรรมอะไรต่างๆมา กินอันนี้สดชื่นแน่นอน
ใช่แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้
ทุกโปรแกรม
มีโปรโมชั่นอย่าลืมที่จะตรวจสอบกระป๋องลุ้นรางวัล มีตั้งแต่ 5,000 10,000
มันอยู่ใต้ฝาที่เราต้องดึงออกมาป่ะ
4 ล้าน แล้วก็จะมีโอกาสชนะรางวัลอีกมากมายด้วย
เอาแกะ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 
เอาเลยแล้วกันอันนี้ไม่ใช่โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย ระเบิดแรงมาก
จริงๆ น่าจะเปิดหน้ากล้องให้คุณผู้ชมได้ดูนะ
อ๋อ
โอ้เขาอัดก๊าซไว้แรงจริง
ใต้ฝาก็มี thank you
โถ ใต้ฝา thank you
thank you
ใต้ฝาเขาจะเขียนว่า thank you นะครับ
ครับ
คือก็คงจะไม่ได้รางวัล ก็เดี๋ยวต้องกลับไปลุ้นต่อที่เมืองไทยด้วย
ครับ
นะวันที่ 1 และวันที่ 16 ของทุกเดือน
อันนั้นหวย
อ้าวเหรอแต่อันนี้ thank you ก็คือหมดสิทธิ์ละก็คือเราไม่ได้โชคดีทางด้านนี้นะครับ
ครับผม เฮ้ยเฮ้ยกลิ่นนี้
ดมกลิ่น
กลิ่นคือเครื่องดื่มโคล่าเลย กลิ่นคือเครื่องดื่มโคล่า
อืม ผมนึกว่าจะเป็นคล้ายๆกับน้ำอัดลมบ้านเราที่ ยี่ห้อออกมาใหม่ที่ทำเลียนแบบอีกยี่ห้อหนึ่งอะ รสชาติเป็นไง
รสชาติก็เครื่องดื่มโคล่าเลยน้ำดำเนี่ยแหละ
อืมแต่
แต่หวานรู้สึกหวานน้อยกว่า
ฝามันกินยากไหม
<laughs>
เราไม่คุ้นแบบนี้นะ
ผมว่ามันหวานน้อยกว่า มันจะออกค่อนมาทางจืด
อ้าว มันจะหวานน้อยเพราะเขาบอกว่า คือได้รับการตรวจสอบความหวาน แล้วก็คาร์บอเนตของน้ำที่จะรวมกันในระดับที่เหมาะสมทำให้เป็นรสชาติที่อร่อยคือก๊อปปี้เขายังเขียนแบบ ดั้งเดิมอ่ะ
นี่ อ่านด้านโภชนาการเขาเนี่ย fat เนี่ย fat 0 กรัม
ไม่มีไขมัน
เป็นไปได้ไง
ไม่มีไขมัน
แล้วก็อะไรเนี่ย คาร์โบไดเดต
<laughs> อันไหน
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรต
11.1
อ๋อก็มันคงจะมาจากน้ำตาลใช่ไหม
เออ
แล้วก็แคลอรี่ให้เท่าไหร่400
พลังงานนี่ energy 44.7
พลังงาน โอ้โห ใช่ไหม
อ่า
44.7 กิโลแคลอรี่โอ้
กิโลแคลอรี่ แต่วันนี้เราน่าจะเดินเลย 47 แคลอรี่เลยนะ
เลยไปแล้วเราเดินเยอะ
อ๋อ 44.7 แคลอรี่ต่อ 100 มิลลิลิตรกระป๋องนี้ 330 มิลลิลิตร
อ๋อ อ๋ออ๋อ คุณเข้าไปถึงว่าสิ
อ่ะประมาณ
120 เหรอ
150 ประมาณ 150 กิโลแคล
อ๋อเกือบเกือบได้นะได้เพราะปกติบ้านเราจะคำนวณให้เป็นทั้งกระป๋องว่าเท่าไหร่เลย
อ่า ครับ
แต่อันนี้เขาต่อ100แต่รสอร่อยนะหวานผมว่ามันหวานมันหวานหวานไม่
อืม มันดีอ่ะ
ได้หวานมาก
มันดี มันดีแล้วถ้า ผมว่า ใส่กินกับน้ำดื่มกับน้ำแข็งนี่น่าจะอร่อยนะน้ำแข็งเย็นๆนะ
เฮ้ยซ่าซ่า ซ่าใช้ได้ รสมันบางๆนะผมว่ามันไม่ได้ รสไม่ได้หนาโอ้โห
ผมว่าแก๊สเยอะไปหน่อยนะ
ก๊าซเยอะนะ
เยอะมากเลย
อันนี้ซ่านะผมรู้สึกว่ามันซ่ามากเลย
ใช่ซ่ามากอีกรอบอีกรอบ
อื้อหือ
ไปอ้วกดีกว่าไหม
ASMR มากๆเลย มีนะครับนักศึกษาที่ดูช่องของอาจารย์เกษมบอกว่า
<laughs> ยังไงครับ
ต้องฟังเสียง ASMR ทุกคืนก่อนนอน
อืม
โดยเฉพาะคลิปกินกุ้ยช่าย เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ดีกว่า
อืม
มีคลิปกินกุ้ยช่ายอยู่ตรงนี้คุณดูเห็นไหม
ครับ
นั่นน่ะตรงนั้นนะผมทำลิงก์ไว้ให้ อันนี้ ASMR อะไรเนี่ย
พอไหม
นักศึกษาท่านนั้นคงจะนอนไม่หลับเลยแหละ
<laughs>
คงฟังแล้วถ้าดูอาจารย์อยู่นะ
ไม่
อาจารย์จัดให้แล้วนะฮะ
ก๊าซมันเยอะจริงๆนะ มันเยอะมากเลย
คือมันซ่าแล้วก็กรรมวิธีผมว่าเขาทำได้ ทำให้รสมันออกบางเบาได้อย่างบ้านเราที่มียี่ห้อใหม่อีกยี่ห้อหนึ่งเกิดมาเขายังไม่สามารถทำให้รสมันบางเบาขนาดนี้ได้อะ
ครับ อืม
ผมว่าอันนั้นมันจะมีความหนาความติ๊กของรสชาติอยู่นะมันจะมีความหนาอยู่แต่อันนี้รสมันบางมากๆเลยผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
ครับ คือเขาก็น่าจะมาแข่งกับเจ้าตลาดใหญ่ๆระดับโลกอะนะที่เป็นยี่ห้อสีแดงอะ
ยอดสีแดงยอดสีแดงอันนั้นคือ
อันนั้นคือ อันนั้นคือเจ้าตลาด
เจ้าตลาดทั่วโลก
ทั่วโลกจริง
ชอบมากแต่บ้านเราแปลกคนกินสีฟ้ามากกว่า
ๆอ่ะใช่
สีฟ้าจะครองตลาดหรือว่าถูกใจคนไทยมากกว่าผมเองก็ติดสีฟ้านะ
ใช่ ใช่ ใช่จนสีฟ้ามันมีช่วงหนึ่งที่หมด license ไปใช่ไหมกับบริษัทหนึ่ง
อ่าใช่ใช่แล้วก็
ก็ต้องมาตั้งอีกบริษัทหนึ่งผลิตเอง
อีกบริษัทหนึ่งขึ้นมาก็ปรากฏว่ารสอันนั้นก็ออกจะหนาๆนะ
ครับ
แล้วกลิ่นก็จะไม่ได้นะ
ครับ
แรกๆคนจะมี ปฏิกิริยาบางอย่างที่จะไม่กินเลยนะ
ครับแต่อันนี้ก็โอเค
อันนี้อร่อยอันนี้ผมว่าอยู่ตรงกลางระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินนะ
อันนี้โอเค อืม
เออ
แต่คือพัฒนาเรื่องของ การเปิดฝาอีกนิดนึง
บรรจุภัณฑ์
นะเรื่องของการเปิดฝา
ถ้าไปทำตลาดบ้านเราคุณว่าไงรอดไหม
ได้อยู่
ทำสีฟ้าแข่งเลยนะ
ได้อยู่
ก๊าซเยอะมากเลย
ใช่
เออ
เป็นไงใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
10 คะแนนเต็มให้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ จะบอกว่าให้10อีกแล้วจะดูเวอร์ไปไหม
อีกแล้วเหรอ
เออ
เออ
เพราะว่าเรารีวิวอะไรทุกทีก็ให้10อ่ะเราเป็นเต็ม10 ให้10
เต็ม 10เต็ม 10 ผมหักไปหนึ่ง
ก็คือกระป๋องบรรจุภัณฑ์
เรื่องแพ็กเกจ เรื่องแพ็กเกจบรรจุภัณฑ์แล้วก็หักไปอีกครึ่งหนึ่ง
ก็คือ
แก๊สเยอะไปหน่อย
ก๊าซเยอะเอออย่างนี้ผมให้9แล้วกันก็คือผมหักตรง
ใช่ อ่ะผมให้ 8.5 อ่ะ
บรรจุภัณฑ์
ครับ เอาอย่างเงี้ย
ส่วนก๊าซผมไม่หัก
<laughs> ครับ
ผมหักแค่บรรจุภัณฑ์คือทำให้มันดู ทันสมัยหน่อยแล้วกัน
คุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ย สองคนท้องว่างหรือเปล่าแล้วมากินไม่ใช่นะเรากินทั้งวันนะ
วันนี้เรากินมาทั้งวันเลยแต่ว่าก๊าซมันเยอะจริง
ใช่ เยอะจริงๆนะฮะเรียบร้อย
ๆอร่อยรสบางเบา
ผมขอนะอย่าลงคลิปนี้ตอนกลางคืน
<laughs> ดึกแล้วลงได้ฮะ
ดึกแล้วลงได้เหรออ่ะสุดท้ายนี้ครับ
อ่ะ มาถึงช่วงท้ายแล้วครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด
ครับผม
Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับ
ครับผม
ช่องของอาจารย์เกษม
มีคลิปใหม่มามันก็จะแจ้งเตือนทันทีคลิกเข้าไปดูได้เลย
นะครับ
หรือว่าจะดูคลิปเก่าๆนี่เดี๋ยวลงไว้ให้ข้างๆนะฮะเดี๋ยวลงไว้
ได้เลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวคลิปเก่าๆสามารถจะคลิกดูได้จากตรงข้างๆตรงนี้
ข้างๆนี้เหรอ
ใช่ข้างนั้นแหละนะ
มา
แล้วก็ยังไงเขียนคอมเมนต์ข้างใต้ด้วยนะครับ
อยากให้เรารีวิวอะไรอยากเมืองนอกได้นะถ้าเกิดมันสามารถที่จะสั่งออนไลน์มาได้
ก็
เราก็จะสั่งมารีวิวให้
จะ สั่งได้นะฮะ
ครับผม
หรือว่าจะให้เราไปรีวิวที่ไหนอย่าลืมนะเราบอกหลายคลิปแล้วว่าถ้าครบแสน sub เดี๋ยวจะ
ครับหมื่น
หมื่น sub แสน sub มันไปไกลนะถ้าหมื่น sub แล้วเดี๋ยวจะพาไปตุรกีแล้วกัน
ครับผม
พาไปตุรกี30วันเลย
ฮะ <laughs> ลาออกเลยไหมอย่างนั้น <laughs> อ้าวไปดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า
โอเคขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ